สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามฮอยพ่อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วชมเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มสิพาทุกคนมา มาเฮ็ดคอกหมูเก่าเด้อจ้า คอกหมูนี่ตั้งแต่น้องแก้มเลี้ยงสามโตวเด้อจ้า และน้องและคอกของเพิ่นก็ได้พังเด้อจ้า น้องแก้มก็เลยได้มาเฮ็ดคอกเพิ่นใหม่เด้อจ้า น้องแต่ก่อนมันก็สิมีสามคอกเนาะจ้า น้องแก้มก็เลยสิเฮ็ดให้มันเป็นสี่คอกเด้อจ้า เฮาก็กำลังก่ออิฐขึ้นเด้อจ้า ตอนนี้แม่กำลัง อ่า ผสมปูนเด้อจ้า เฮาก็สิผสมดินทรายแล้วก็ปูนเด้อจ้า เฮาก็สิใช้เป็นปูน ก็คือคอกหมูสามตัวเริ่มแรกที่น้องแก้มได้เลี้ยงเด้อจ้า น้องแก้มก็เห็นว่ามันมีความสำเร็จ จากคอกหมูสามคอกของน้องแก้ม น้องแก้มก็รู้สึกว่าเฮ็ดแล้วมันได้ผลสำเร็จ และน้องแก้มก็เลยได้ขยายหมูเป็นคอกคอกหมูคอกนู่นคอกนี่จากสามแม่ตอนนี้ได้ขยายพันธุ์เป็นสี่สิบสี่แม่แล้ว น้องแก้มก็รู้สึกว่ามีความสำสำเร็จเด้อจ้า นี่เฮากะกำลังจะเฮ็ดคอกเด้อจ้า เพราะว่าคอกสามคอกคอกสามคอกนี้มันเก่าแล้ว เพราะว่ามันอยู่กับน้องแก้มมาตั้งสามปีแล้วจ้า ปีนี้น้องแก้มกะสิเฮ็ดใหม่เด้อจ้า น้องแก้มกะสิก่ออิฐเด้อจ้า แต่ก่อนมันกะสิเป็นไม้เนาะจ้า จากจากหมูสามคอก ตอนนี้ก็ได้กลายเป็นสี่สิบสี่แม่แล้วจ้า ถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงหมูป่าหรืออยากได้ความรู้จากการเลี้ยงหมูก็สามารถสอบถามน้องแก้มได้ และน้องแก้มก็ฝากเพจน้องแก้มใสๆเกษตรตัวน้อยการเลี้ยงหมูป่านำเด้อจ้า ในคลิปนี้น้องแก้มก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแก้มในมื้อนี้ ในคลิปนี้น้องแก้มขอขอบคุณทุกกำลังใจจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย